สวัสดีครับ ผมเอ็มศิษย์ปู่ทิมนะครับ วันนี้ผมจะทำการแกะกรอบเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกรอบให้พี่ๆได้ชมกันว่าการแกะกรอบพลาสติก ที่เรียกมาแบบนี้นะครับ จะแกะยังไงนะครับ รอติดตามเลยครับ
Moonlight, all these pussy niggas so bad, my.
มีการแกะได้ด้วยหลากหลายวิธีนะครับ แล้วแต่เทคนิคแต่ละท่านนะครับ ว่าจะใช้เทคนิคเทคนิคไหนในการแกะนะครับ เดี๋ยวผมจะ แกะให้พี่ๆได้ชมกันเลยนะครับ สดๆเลยว่าเขาแกะกันยังไงกรอบพลาสติกที่เรียกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทอง อันนี้ผมก็เพิ่งแกะออกมาจากกรอบทองนะครับ นี่ครับ ตอนแรกก็เรียกมานะครับ ตอนแรกเรียกมาอย่างนี้ครับ ผมก็ใช้อันนี้ครับ ใช้เหล็ก ใช้เหล็กงัด งัดขอบมาครับ งัดขอบก็ได้แกะอันนี้ออกนะครับ แกะทองออกแล้วก็ตอนนี้ผมก็จะรอทำการแกะกรอบพลาสติกนะครับ อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆได้ชมกัน การแกะทองก็คือแกะไม่ยากนะครับ แต่ต้องใช้ความชำนาญชำนาญนะครับ ในแต่ละท่านในการแกะ ถ้าพี่ท่านไหนแกะไม่เป็นหรือว่าแกะ ไม่เคยแกะมาก่อนก็ผมแนะนำให้ไปให้ร้านเลี่ยมนะครับ ร้านเลี่ยมพาเขาแกะให้นะครับ เสียไม่กี่บาทนะครับ เผลอๆถ้ารู้จักพี่เขาพี่เขาก็แกะให้ฟรีได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะให้พี่ๆได้ดูกันว่าการแกะกรอบพลาสติกเขาแกะกันยังไงนะครับ นี่ครับพี่ๆ เดี๋ยวผมถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ว่าแกะกรอบพลาสติกก็แกะกันยังไงครับ นี่ผมก็มีครีมปักเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้พี่ๆได้ดู นี่ครับ แล้วก็ตรง ตรงนี้ก็เลยตรงหูเหรียญนะครับ แกะ ถ้าใช้ครีมนี้แกะง่ายนะครับ เราก็ค่อยๆแกะนะครับ นี่ครับค่อยๆง้าง แกะง่ายนะครับ กรอบพลาสติกแกะไม่ยากนะครับ แต่ถ้าเป็นพระผงพระสมเด็จนี่ ต้องใช้ความร้อนแกะนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวบิ่นแตกได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพระเหรียญอย่างนี้ใช้ครีมอย่างนี้แกะก็ก็แกะง่ายนะครับ แกะไม่ยาก หาซื้อตาม ตามร้านนะครับ ร้านอุปกรณ์นะครับ น่าจะมีนะครับ ครีมปักเดี่ยวอย่างนี้นะครับ นี่ครับผมก็แกะได้แล้วครับ ตอนนี้แกะพระหลักแสน เดี๋ยวเจริญพรบนนะครับ ผมก็ค่อยๆแกะไปใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับ อืม อันนี้ก็เตรียมง้างก็ก็น่าจะง้างได้แล้วนะครับ เดี๋ยวด้านข้างหน่อย เอ๊ะเหรียญมันจะออก นี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับ เหรียญออกมาแล้วนะครับ ออกมาโดยสมบูรณ์นะครับ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิม ทำการแกะนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการแกะออกมาจากทองนะครับ ทองใบนี้นะครับ แกะออกมาจากทองแล้วก็ต้องแกะกรอบพลาสติกที่เลี่ยมมาอีกทีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ได้มาทำคลิปแกะกรอบพลาสติกให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนก็ลองไปหัดแกะกันเองก่อนนะครับ แกะพระเหรียญก่อนนะครับ แกะพระพระจากที่ไม่มีราคาก่อนนะครับ อันนี้พระหลักแสนนะครับ ผมวันนี้ผมก็ทำการแกะให้พี่ๆได้ดูกัน แกะไม่ยากนะครับ แกะกรอบพลาสติก แต่ต้องแกะบ่อยๆใช้ความชำนาญนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว แกะมาพระบินพระเสียหายได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ฝากช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ เอ็ม ศิษย์ปู่ทิม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอกราบลาพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงรวยๆนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ บารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองนะครับ กราบสวัสดีครับ
In the moonlight, all these pussy niggas so bad, my.